สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ในลอนดอนตั้งอัปโหลด นัดเมื่อคืนอยู่ แล้วก็มี plan ที่จะไปดูเอ่อสเปอร์กับแมนซิตี้นะครับ ใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เดี๋ยวอันนี้อัปโหลดเสร็จเอาของไปเก็บ เสร็จแล้วก็ตรงไปที่สนามเลยนะ เพราะว่ามันเตะสี่โมงครึ่งตอนนี้บ่ายโมงแล้วทุกคน ตอนนี้โหจะทันไหมเนี่ย นี่ครับโรงแรมผม อ่านี่นะครับ อันนี้คือห้องที่ผมนอนนะครับในลอนดอน นี่ เตียง กวางกระเป๋า เอ่อ แล้วก็ห้องน้ำเล็กนิดเดียวทุกคนแต่ว่าโอเคอยู่ ส่วนคลิป YouTube Liverpool ก็ยังอัปโหลดไม่ได้ทุกคน แต่ว่าต้องไปสนามแล้วเพราะว่าอีก สาม ชั่วโมงฟุตบอลเตะแล้วนะครับก็ผมต้องเข้า Hospitality ไปทานอาหารด้วย ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็ฝนตกอีกอะก็เป็นแบบแบบเนี้ยห้องพักก็ปลอดภัยอยู่นะทุกคน ซึ่งอยู่ในย่านเอ่อใจกลางเมืองนะครับ Victoria Line ก็เรียกว่าไม่ไกลมากนะ เดินแค่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ถึงสถานีนะทุกคนเออแต่ฝนตกเนี่ยเลยทำให้เอ่อบรรยากาศมันเดินทางลำบากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องไปที่สถานีเดิมที่ผมนั่งอัปโหลดเมื่อกี้แหละ แล้วก็นั่งไปที่ Seven Sister แล้วก็ต่อไป White Hart Lane แล้วก็ไปแล้วก็เดินไปที่ TottenhamHotspur Stadium นะครับ ก็ไกลหน่อยใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ จากใจกลางเมืองขึ้นลอนดอนเหนือ ก็เดี๋ยวไปพร้อมกันเนี่ยแหละ นี่ครับตกหนักเลยนะทุกคน โอ้โห เสื้อกันฝนก็ไม่ได้เอามาด้วยนะประเด็น อันนี้มันกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเปียกก็คือเปียก อันนี้ถ้าไม่ได้ตั๋วถูกนี่ไม่ไปดูเนี่ย Hospitality ที่ผมได้มาจากเพื่อนนี่คือราคาถูกมากนะครับ เป็นแบบว่าราคา last minute นะ นี่เปียกทั้งตัวเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้สู้มากในการไปดูฟุตบอลหนึ่งหนึ่งนัดนะครับ นี่ครับต้องมาลงใต้ดินนะทุกคน ต้องลงใต้ดินแล้วต่อด้วย เอ่อชั้นบน ไป Victoria Line เนี่ยครับ โอ้โหแค่แตะเนี่ยครับต้องไป Northbound นะครับ ไปทางลอนดอนเหนือนะทุกคน
Victoria Line service calling at all
แล้วเราก็ ต้องลงไปที่เนี่ย
Walthamstow Central.
Seven Sister นะคือการเดินทางในลอนดอนนะครับ ถ้าทุกคนอยากเดินทางโดยที่ไม่ต้องเปิดแบบนะ เราต้องจำได้ว่าสถานีไหนอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็เหนือใต้ออกตกดูตรงป้ายได้เลย เราเราต้องดูทิศทางว่าเราไปทางไหน
Behind the yellow.
Many, many minutes later.
นะครับ Seven Sister มาแล้วก็ Overground เหมือนเดิมทุกคน ไปลง White Hart Lane เร็วที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้ว อยากกินแล้ว ขึ้นมาที่เดิม ไป Hospitality กันดีกว่า รถไฟเพิ่งออก ได้ยินเสียง โอ้ ตอนนี้ก็ถึง White Hart Lane Station นะครับ เดี๋ยวก็เดินไปที่ TottenhamHotspur Stadium อยู่แค่นี้เองทุกคน คือออกมาข้างหน้าแค่นี้เองนะครับ ไม่ดีอย่างเดียวคือฝนตกเนี่ยแหละทุกคน แย่มาก โอ้โห มันหนาวแล้วก็ฝนตกทำให้ตัวเปียก โอ้ย อันนี้ที่ทุกคนเห็นเขายืนรอคือเขายืนรอตั๋วปกติเปิดเข้านะครับ แล้วก็เอ่อเวลาทางเข้าอ่ะของท็อตแนมอ่ะเรามองที่ป้ายแบบนี้นะครับ ว่าเราทางเข้าอยู่ตรงไหน เขามีลูกศรบอก แล้วด้านซ้ายผมเนี่ยนะครับ อันนี้คือ shop ของ Tottenham Hotspur นะ ก็คือเปิดตั้งแต่ก่อนเกมนะครับ หลังเกมคือปิดนะ ใครอยากที่จะมาซื้อของหรือว่ามาดูของที่ระลึกนะครับ ในวันแข่งขันนะต้องมาล่วงหน้านะ เพราะว่าคนเยอะมากๆ แล้วก็เอ่อต้องต่อคิวเข้าตรวจ Security เข้านะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเข้าสนามได้เช่นกันนะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นตั๋ว Hospitality เหมือนวันนี้ที่ผมกำลังจะไปรีวิวนะครับ นั่นก็คือตั๋ว Hospitality Central Long Lower หรือว่าตรงโซนตรงกลางของสนามเลยนะ ก็คือจะเป็นทางเข้าพิเศษนะครับ เป็นเอ่อ Hospitality ดีๆ เลย มีอาหารก่อนเกม มี lounge แล้วก็ที่นั่งกลางสนามดีๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือเนี่ยหน้าหน้าสนามใช่ไหมทุกคนเนี่ยด้านทางออก shop เราเดินมาฝั่งนี้นะครับ อ้อมอีกทางหนึ่งเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ โดยตั๋วที่ Tottenham Hotspur Stadium นะครับ ส่วนใหญ่จะมี สอง แบบนะ มีแบบ เอ็น เอฟ ซี Mobile Ticket นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่ง คิว อาร์ Code เนี่ยจะใช้ง่ายกว่ามาก เพราะว่าเราแค่เปิด คิว อาร์ Code แล้วก็เสียบสแกนแค่นั้นเลย แต่ว่า เอ็น เอฟ ซี เนี่ยบางคนคนไทยเขายังจะไม่เข้าใจเทคโนโลยีนี้สักเท่าไหร่ก็อาจจะใช้ไม่เป็นนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าสมมติซื้อตั๋วกับเพจ Ticketchw นี้ก็จะส่งให้เป็น คิว อาร์ Code ซะส่วนใหญ่นะครับ สะดวกที่สุดแล้วทุกคน กระเป๋าที่เอาเข้าสนามได้นะครับ ห้ามขนาดเกิน เอ สี่ นะครับ คือกระเป๋าเป้อย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอนนะครับ กระเป๋าสะพายข้างอย่างเงี้ยยังพอได้นะทุกคน ก็ไม่ควรเอามานะครับ ถ้าสมมติใครมีแบบว่ากระเป๋าใหญ่กว่าขนาด เอ สี่ นะ ควรเก็บไว้ที่โรงแรมแล้วค่อยมาดูฟุตบอลนะ เพราะว่าเขาไม่ให้เอาเข้าสนามไหน ไม่ว่าสนามทีมไหนในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ เอาเข้าไม่ได้นะ นี่ครับ ทางเข้าของผมคือ สิบห้า ก็เดินตามลูกศร แล้วอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นทางเข้า Hospitality ของ Tottenham Hotspur นะครับ ตรวจของเนี่ยใครที่สะพายกระเป๋ามาอย่างผมอย่างนี้นะครับ ก็ต้องถอดออกนะครับ เพื่อที่ให้เขาตรวจนะ ภายในก็ต้องตรวจในนะครับ นี่ครับทางเข้าผมนะครับสิบหกนะครับ ก็คือวิธีการใช้นะครับ ก็แค่ติดอย่างนี้นะทุกคน ก็ผ่านเข้าได้เลยนะครับ นี่แล้วก็เราก็ดูว่าของเราไปที่เลาช์ไหนนะครับ ซึ่งของผมมาเลาช์อยู่ตรงกลางเลยคือเลาช์นี้นะครับ คือมันจะมีหลายเลาช์มากนะครับ บางเลาช์ที่อยู่ข้างบนก็คือต้องขึ้นขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่าเลาช์ผมคืออยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเราเข้ามานะครับ เรามาเอาตั๋วนะครับ มาแลก Match Day Program ได้นะครับ การโชว์ตั๋วแมตช์ตั๋วให้เขา แล้วเขาก็จะให้ Match Day Program มานะครับ นะครับ Thank you. เอ่อ yeah. เขาก็บริการดีมากนะครับ ถามเราทุกครั้งเลยว่าเรารู้ไหมว่าเราไปที่ไหน เพราะว่าถ้าเราหน้าเอเชียนะครับ สนามนี้คือต้อนรับที่สุดในประเทศอังกฤษแล้วนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าคนหน้าเอเชียเนี่ยก็ไม่ได้มาบ่อยๆ แต่ว่าผมมาเคยมาแล้ว ผมก็เลยรู้ว่าตรงไหนก็บอกเขาว่ารู้ครับ แค่นี้จบเลยทุกคน ถ้าเราไม่รู้เขาก็จะแนะนำเราแล้วก็พาเราไปนะครับ นี่ครับแล้วทางเข้านะครับ เราโชว์ตั๋วให้เขาดูแล้วเขาจะให้ wristband นะครับ นี่ครับก็เดินลงมานะทุกคน เราชนี้จะเป็นเราที่ดีหน่อย Hi. Yep.
Have your wristband?
Yes, here.
Thank you. So straight down to double doors, you're into lounge.
Thank you. นี่ครับเป็นเลาช์ที่สวยมากเลยนะครับ อันนี้คือจะเป็นเลาช์ที่ดีที่สุดเท่าที่เออทางเพจ Ticketchw จะหาได้แล้วนะครับ จริงๆหาได้ดีกว่านี้ทุกคนเป็น private box แต่ว่ามันจะแพงเกินไปนะครับ ก็เลาช์นี้ก็คือราคาสูงแล้วนี่ครับมีบาร์นะครับ มีมีอาหารอยู่ตรงกลางนะครับ ที่นั่งเราสามารถเลือกนั่งได้เลยนะทุกคนนะ มีสองชั้นนะครับ มีชั้นบนเนี่ย แล้วก็มีชั้นล่าง เดี๋ยวจะพาเดินดูทั้งหมดเลย แล้วก็ทางออกสนามนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ก็คือเราสามารถออกไปดูข้างนอกก่อนได้นะครับ มีหลายทางนะครับ เนี่ยครับ สนามนี้นะมีอเมริกันฟุตบอลด้วย เพราะฉะนั้น เอ็น เอฟ แอล มีนะครับ ก็เวลานักเตะหรืออะไรเดินผ่านก็มีนะ นั่นก็บาร์นะครับ ข้างบน เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็อาหารอันนี้คือเราสามารถหยิบได้ทุกอันเลยนะครับ ไม่จำกัดนะทุกคน บุฟเฟ่ทั้งหมดนะครับ มีทั้งไก่ มีทั้งเบอร์เกอร์ แล้วก็มีทั้งขนมหวานต่างๆพายนะครับ มีหมดเลย ที่นั่งนั่งตามสบาย แต่ส่วนเครื่องดื่มนะครับ ฟรีเฉพาะตอนพักครึ่งนะครับ ตอนก่อนเกมต้องซื้อเพิ่มนะครับ รีวิวเสร็จภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้คือทั้งหมดทุกอย่างของที่นี่แล้ว เนี่ยครับเครื่องดื่มนะครับ เราก็มาสั่งตรงบาร์นะครับ ซึ่งผมสั่งเป็นกินเนสนะครับ ก็เป็นกระป๋องนะ ไม่มีสดนะครับ นี่ครับหกปอนด์หกสิบนะครับ อันนี้ก็คืออาหารทั้งหมดนะครับที่ผมเพิ่งหยิบมานะแต่แต่จริงๆ ถ้าอยากทานเพิ่มนะครับ สามารถหยิบได้เพิ่มอีกนะครับ ถือว่าเปลี่ยนที่ทานข้าวนะครับ แต่จริงๆอ่ะเสื้อข้างในผมอ่ะอันเนี้ยเสื้อเนี้ยผมถอดไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าผมถอดขึ้นมา เขาจะเห็นตาลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งไม่ไม่เหมาะสมมากๆ ผมไม่เออไม่ได้เปลี่ยนเสื้อมานะครับ ตั้งแต่ลงลอนดอนนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ เออไม่ควรให้เขาเห็นนะ อาหารคือรสชาติเยี่ยมมากทุกคนอร่อยมาก อร่อยกว่าอาหารอังกฤษอ่ะ อืม อันนี้ก็อร่อย อร่อย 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 ผมหิวนะครับ แล้วมันอร่อยทุกคน ก็เลยมาหยิบเพิ่มนะครับ ไปสลัดกับเบอร์เกอร์อร่อยมาก เดี๋ยวหยิบเพิ่มนะครับ อร่อยมากนะครับ จนต้องหยิบเพิ่มอ่ะทุกคน สุดยอด
One hour later.
ใช่ครับ นั่งดูบอลนัดอีกนัดหนึ่งนะครับ ในสนามนะ ทุกคนก็แมนยูพลิกไปพลิกมานะครับ กับฟูลแลมก็สนุกดีนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเข้าสนามเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับคนก็ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบว่าชิดสนามเลยนะครับสำหรับเลาชนี้นะครับ ก็เรียกว่าโอ้โหวิวดีมากทุกคน โอ้ใกล้สนามเลย แล้วตอนนี้ครับผมอยู่ในสนาม TottenhamHotspur Stadium นะครับ สนามที่ทันสมัยที่สุดในประเทศอังกฤษ แล้วก็ใหญ่หรือว่าสวยงามที่สุดในลอนดอนสำหรับความคิดผมนะครับ ก็เรียกว่าสนามนี้ครับมี capacity อยู่ถึงราวๆ หกหมื่น ที่นั่งนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับ เรียกว่ามากี่ครั้งกี่ครั้งก็อลังการเสมอนะครับ โดยเฉพาะคราวนี้ที่เรามาในแบบของ Hospitality นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเก้าเก้าอี้เรากันครับ นี่ครับที่นั่งของผมวันนี้ครับกลางสนามเลย กลางสนามนี้เลย โอ้โห สุดยอด นักเตะก็วอร์มนะครับ เข้าสนามไปแล้วนะทุกคน แล้วก็นี่ฝั่งแมนซิตี้นะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ อยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับ โอ้ย วันนี้ยิงแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผมเชียร์แมนซิตี้นะทุกคน ถึงแม้จะนั่งฝั่งสเปอร์นะครับ แต่เราไม่สามารถเฮได้นะ เราก็เขายิงเข้ามาเราก็แค่แบบนั่งเงียบๆ แต่ว่าในใจอ่ะคือเชียร์แมนซิตี้ให้ได้แต้มกลับไปนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่ารอบด้านนะหลายชั้นเลยที่สนาม TottenhamHotspur Stadium นะครับ จะมีเอ่อป้ายไฟนะครับ หลายชั้นเลยทุกคน แล้วก็มีจอทั้งสี่ด้านเลยนะครับ โหเรียกว่าเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวช่วงนี้น่าจะมีโชว์ไฟด้วยนะครับ ก่อนที่นักเตะจะเดินลงมานะครับ สวยงามมากทุกคน
We are Tottenham Hotspur. This is our club. We don't just play to win. We play to win our way. We play with fire.
แฟนๆแมนซีนะครับนั่งอยู่ด้านขวาเรานะครับ
We play for our badge. The Cockerel is ours.
นี่ผมบอกว่าสนามสวยที่สุดนะครับดูทุกคนดู
Nature to dare.
โอ้โห อลังการมากทุกคน อันนี้คือการมาดูฟุตบอลนะเนี่ย
Now it is our turn to do.
Good afternoon and welcome to the TottenhamHotspur Stadium, the world famous home of the Spurs. And please welcome the teams of Manchester City and Tottenham Hotspur.
ยอดนะครับ สนามนี้นะทุกคน วิวฝั่งนี้คือดีมากเลยนะ คือแบบถึงแม้จะเป็นฝั่งตรงข้ามของซุ้มม้านั่งสำรองนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่ากลางสนามแล้วก็วิวดีมากทุกคน เนี่ยเพลงพรีเมียร์ลีกก็เริ่มขึ้นนะครับ แมนซิตี้สู้เขาแมนซิตี้ นี่นะครับ ครั้งแรกที่เห็นเกฮีในสีเสื้อของแมนซิตี้ด้วยกับตาตัวเองนะทุกคน โอ้โห แมนซิตี้สวนกลับอย่างไวเลยต่อสามครั้งเข้าบอล ต่อบอลสามทีนะครับ ไปถึงหน้าโกลได้ทุกคน เสื้อเติร์ดแมนซิตัวนี้สวยมากเลยนะทุกคน มันสีดำล้วนใช่ป่ะ แล้วก็โลโก้ต่างๆนะ เป็นสีเงินนะครับ ยิ่งแขนยาวเนี่ยยิ่งสวย มีใครใส่ไหม ฮาแลนด์ใส่ เป๊ปนะครับทุกคน ยังโหดอยู่เหมือนเดิมผมว่า เข้าไปเลยครับ โอ้โห ยิงอย่างคมเลย คมมาก แล้วแฟนแมนซิตี้เฮเลย เสียงดังเลยทุกคน บุกขึ้นมานำนะครับ สุดยอด
First goal for Manchester City, scored in the eleventh minute by number ten, Rayan Cherki.
นักเตะระดับโลกนะครับบัลลงดอร์ทุกคนโอ้โหโรดรี้ ยังเป็นตัวแบกอยู่นะ สนามนี้เต็มทุกที่นั่งเลยนะไม่มีที่ว่างเลยนะมองไป เต็มหมดทุก stand Hospitality หรือว่าโซน Upper นะครับเต็มหมดเลยทุกคน เต็มหมดเลย ฮาแลนด์วิ่งแซงหมดเลยทุกคน โอ้โห speed ไวมาก เหลือแค่จบสกอร์ไม่ใช่ถ้าจบได้นะโคตรโหดเลย เนี่ยครับหลับไหลมานานนะครับ จนแฟนๆในสนามต้องพูดว่า come on you Spurs นะครับ แต่ก็ยังเงียบอยู่นะทุกคน แฟนบอลไม่ค่อยเชียร์เลยครับ ไม่ยิง ยิงลูกสองเข้าไปแล้วทุกคน แมนซิตี้ครับก่อนจบครึ่งแรก โอ้โห สนามสเปอร์เงียบมากบอกเลยง่วงมากด้วยทุกคนแฟนบอลไม่เชียร์เลย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แฟนเจ้าบ้านก็โห่นะครับเพราะว่าครึ่งแรกจบไปด้วยการที่ แมนซิบุกมานำ สองศูนย์ นะครับ เฮงซวยมาก เอ่อต้องโชว์ wristband ด้วยนะครับเพราะว่าเข้ามานี่เครื่องดื่มเครื่องดื่มจะดื่มฟรีนะครับ Sorry ข้างในนะครับมีน้ำเปล่ามีเบียร์มีไวน์มีไซเดอร์นะครับ มีให้ลองหมดเลยทุกคนหยิบตามสบาย ข้างบนนะครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบว่าคนยืนคุยกันนะครับ เข้ามาหลบหนาวข้างในมีฮีเตอร์นะครับ มีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็จะมีบาร์นะครับทุกคน ก็มาสั่งซื้อได้นะครับ มีขนมนะครับ แล้วก็มาเอา hot chocolate ได้นะครับทุกคนฟรี นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรมากทุกคนมีแค่เครื่องดื่มให้ฟรีนะครับ ช่วงพักครึ่ง แล้วผมก็ง่วงมากด้วย เกมน่าเบื่อ แต่ว่าได้กำไรอยู่นะ เพราะว่าเชียร์แมนซีบอกแล้วว่าเชียร์แมนซีนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูดูครึ่งหลังนะครับว่าเป็นไงนะทุกคน จะหลับอยู่แล้วผมอะ นี่เลยฮาแลนด์ใกล้ๆเลยทุกคน โอ้โห ครึ่งหลังนะครับท็อตแนมเริ่มคึกคักนะทุกคนได้บุกบ้างนะครับ เสียงเริ่มดังนะครับ ตีเสมอมา ได้หนึ่งลูกนะทุกคนยิงมาได้หนึ่งลูกแล้ว ไม่น่าเลยถอยเอ้ย โอ้โหครึ่งหลัง เช็คออฟไซด์นะครับถ้าขอให้ออฟไซด์แล้วกันนะ คนข้างๆผมบอก รอดู ได้โกแล้ว ไม่ออฟเลยครับสเปอร์บุกหนักมากนะทุกคนหนักแบบหนักมากตอนนี้ ได้โอกาสยิงหลายลูกมากตอนนี้ แมนซียังบุกไปไม่ถึงโกเลยครับ เนี่ยครับโอ้โหโอ้โห จากโดนนำ สองศูนย์ นะครับ ตีเสมอมาเป็น สองสอง ทุกคน เกมครึ่งหลังนี่คนละม้วนกับครึ่งแรกเลยนะครับสำหรับสเปอร์นะทุกคน บรรยากาศในสนามก็ฮือฮาฮือฮาเยอะมากทุกคน เนี่ยเสียงดังขึ้นเยอะมากเลยครับ บรรยากาศดังมากทุกคน ช่วงก่อนเกมไม่มีแบบนี้เลยนะครับ โหครึ่งหลังนี่สุดยอด ผมออกก่อนนะครับทุกคนก็เรียกว่าเดี๋ยวคนเยอะนะครับ นั่นแหละทุกคนก็ถ้าออกช้าเดี๋ยวคนเยอะนะครับ ก็เลยต้องรีบออกก่อนนะครับ ไปดีกว่า นี่ครับหลังเกมจบนะครับ ก็มีขนมปังให้นะครับ เป็นของหวานนะ ว่าผมไม่เอาละผมกลับดีกว่านะครับ กลับก่อน เหนื่อยใจแมนซีทำสองศูนย์สเปอร์ตีเสมอสองสองนะครับ น่าจะจบสองสองนะ Thank you โอ้ นี่ครับ ออกมานะทุกคนก็ไปฝั่งนู้นนะครับ หลังเกมนะครับไวท์ฮาร์ทเลนไปได้แค่ northbound นะครับ ก็คือขึ้นเหนือนะเขามีป้ายติดนะ ผมเลยถามให้ชัวร์อีกครั้ง ก็นั่นแหละเราไปฝั่งนั้นไม่ได้นะครับ เราต้องไป Seven Sister เหมือนเดิมนะทุกคน เดินทางลำบากมาก เป็นสนามที่ หลังจบเกมจบแล้วก็คือแบบ โอ้โห คนจะเยอะแบบเยอะมากทุกคน แล้วมันเดินไกล แล้วฝนก็ตก เออนั่นแหละครับ ถึงยังไงก็ตามนะวันนี้แฟนสเปอร์น่าจะ happy นะครับสำหรับผลเสมอเนอะเพราะตอนแรกนี่นำไปตั้ง สองศูนย์ นะ ตีเสมอกันมาได้ สองสอง แล้วก็สนามสวยมากใหญ่มาก เป็นสนามที่ดีที่สุดเท่าที่ผมคิดออกในประเทศอังกฤษเลยทุกคน คือดีกว่าเวมบลีย์ดีกว่าทุกสนามเลยนะครับ แต่ผลสกอร์ไม่ได้ดั่งใจเลยทุกคนต้องไปเก่งกับอาร์เซนอลให้ได้นะ สำหรับสเปอร์ ดูความยิ่งใหญ่ความสวยงามของ stadium ดิทุกคน สุดยอด และนั่นก็คนก็วิ่งกันไปกับเมืองนะครับ นั่นแหละแต่ว่าถือว่านัดนี้นะครับมาดูเชิงทุกคนว่าซิตี้เล่นเป็นไง ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ ไม่งั้นก็คงไม่โดนตีเสมอ สองสองหรอกเพราะว่าอาทิตย์หน้านะครับลิเวอร์พูลจะเจอกับแมนซิตี้นะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเก็บ สาม แต้มได้ไหมเพราะว่า สาม แต้มของลิเวอร์พูลนี่สำคัญมากนะทุกคน เพื่อแย่งชิงตำแหน่งกับเอ่อแมนยูนะ <laughs> สำหรับ top four นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินกลับเข้าเมืองลอนดอนนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที เดินประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็นั่งรถไฟอีก สามสิบ นาที คือขากลับอะทุกคนเห็นว่าคนยังน้อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าผมออกมาก่อนตั้งประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าออกมาตอนเกมเลิกแล้วอะคนจะโหเต็มถนนอะเต็มท้องถนนเลยทุกคน ซึ่งถ้าเราออกมาก่อนอะเราโชคดีอะจะมีบัสอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ขึ้นบัสเพื่อไปสถานีรถไฟไวขึ้นนะทุกคน แต่เหมือนผมจะไม่โชคดี เพราะว่าบัสมันมาแล้วอะเดินไม่ทันหรอก เดินยาว ยาวมาจากสนามท็อตแนมไปถึงเซเว่นซิสเตอร์ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอย่างที่บอก โอ้ เป็นกิเกินกิโลนะ เดินยาวเกินกิโลทุกคน น้องตัวแค่นี้น้องยังเดินได้เลย ทุกคนต้องต้องเดินได้นะครับ จากสนามมาที่เซเว่นซิสเตอร์ ดูดิ เดินแบบก้าวไวด้วยวิ่งด้วยเหนื่อยกว่าผู้ใหญ่เดินอย่างนั้นนะ นี่ครับ เดินมาไกลมากเพิ่งถึงทุกคน ถ้าดูสภาพผมดิ เปียกทั้งตัว นี่ครับถ้ามาช้านะทุกคน เละเทะแน่นอน นี่ครับลงไปนะทุกคน ต่อเข้าเมือง ดูสภาพ สภาพไม่ไหว ตากฝนประมาณยี่สิบนาที ไม่ได้เรื่อง เออปิดด้วยนะครับ เพราะกลัวอันตรายนะ นี่ครับมาเปลี่ยนอีกสายหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมยังไม่กลับโรงแรมนะครับ แต่ว่าจะไป
Three hours later.
นี่นะครับกลับโรงแรมมาห้าทุ่มนะครับโรงแรมนี้จริงๆผมก็เคยอยู่นะ อันนี้ดีเหมือนกันนะครับ คือห้องดีเลยห้องอาบน้ำกว้าง นะ แต่วันนี้ผมอยู่ไหนสักที่หาไม่เจอแล้ว